มันจะค่ำครับมันจะค่ำพอดีแล้วก็ภาพใช่ไหมป่า ประมาณไหนผมเก็บ เอาเสร็จผมเห็น ก็ภาพเลย
misery.
ก่อน
นี่ครับ
เธอนอนคืนนี้
หาได้ที่ไหนนะครับนี่
อยากให้ เธอฝันดี
นี่ครับเรามาถึงสถานีภูซางแล้วนะครับ สถานีภูซางครับ
is far away.
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุภูสุขคนครับอยู่กับผมเก่าแล้วครับป้าตั้ม Channel หรือวัยรุ่นนากำไฮ Channel ครับตอนนี้เรามาถึงภูซางแล้วนะครับ อ่า อำเภอสุวรรณคูหา
แม่นสุดจัด
อยู่อยู่อำเภอสุวรรณคูหาครับจังหวัดหนองบัวลำภูครับบ้านโคกนกสาริกาครับ
สุดจัดสุดจัด
ผู้ใดสิมา ศึกษาเส้นทางให้ดีนะครับแล้วขันผู้ใดสิมานี่อย่าเอารถเตี้ยหรือรถโหลดมาหรือรถแต่งมาครับให้เอารถ ตัวสูงมาครับเพราะว่าทางมัน มายากลำบากที่สุดเลยครับ แนะนำนะครับให้เอารถตัวสูง <laughs> มาครับอย่าเอารถแต่งมาครับให้เอารถแต่งมาโดยใส่รถลากแท้ครับ ประมาณนี้นะครับ แนะนำเลยครับขันผู้ใดสิมากะ ขันเป็นไปได้กะขันมาขี่มอไซค์เอามอไซค์ขึ้นมาดีกว่าครับ สุดยอดเลยครับ ภูซาง อำเภอสุวรรณคูหาตำบลบุญทันนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูครับอยู่บ้านโคกนกสาริกาครับถ้าใครจะเดินทางมาให้ดูคลิปนี้ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเก็บบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ ไปครับ โหทางขึ้นไปครับโคตรสั้น ดูทางขึ้นครับ
แต่ว่าทางมันมาอย่างวะ
อืม
โอ้สวัสดีดีกันเลยดอกแบบ
เอามันเกิดห้างเลยห้างนี่หรือห้างไป
ทางเนี้ย
ห้ากิโลนี่ไกลอยู่ดิ
ออฟโรดอีกแล้วบ่ห้องมือนี่
ออกตัวอีกแล้ว
เดี๋ยวมาไม่จะออกขึ้นสัน ทางมาเป็นอย่างที่อย่างนี้เขาดักปล้นกันตะกี้ ฮะ
ไม่ใช่
อยู่นี่อะบ้านโคกนกเนี่ย
นี่
เออ ดักปล้นกัน สูงอยู่ได้มันมัน
อืม ไหน ทางไหน วัดป่า เอ้า เออ เขาไปทางไหนล่ะฮะ ก็บอกว่าวัดป่ามาทางผิด ทางไหนล่ะ มันสิฮอดซอยวัดป่าบ่ ไอ้ จี พี เอส มันบอกบ่
สันนั่นก็ สันภูสร้าง เอียงเน็ตเดี๋ยวมาได้อีกถึงสามจี
น่าถือกว่านี้ ไปซอยวัดได้เนี่ย
ลองไปมัน นี่วะ หมองไหนไม่คือหมองไหนวะ
พี่เหรอเดินห้าพี่เหรอ
ทางนี้ได้ เปลี่ยนทางเดียว นี่ไง ก็ตรงไป
นี่ภูซางเลี้ยวซ้าย ฮะ เจ้าเพิ่งมีรถ
อ่ะ เออจะออกมาแต่หน้ามาแต่สวนให้เจ้าเลย
จากแล้วว่ารถขึ้นเนาะ เขาเจ้าก็บ่ติดป้ายไว้เด้เนาะ ผู้สร้างแหละเนาะ
มันยังมัน
มันอาจจะติดป้ายไว้ เนี่ย
อืมคนยังบ่ค่อยมา
จักหน่อยนี่เขาเขาคนก็สิมาแล้วเด้นี่
แหม่
ออกรถอีกแล้ว
ชอบจังเลยออฟรถ <laughs> โอ้ทางดีๆมีมือน่ะเมื่อกี้เนาะมักออฟรถเนาะ
โอ้ไปสิไปรู้ไปเที่ยวทินเนาะ
เออยังไงวิทย์จังซี่คือเด้
เอ้ยก็จะบินมันอันนี้ ก็เพราะเราเจ็บปวดไอ้บอกแล้วให้ไปทางนี้ไง
อืมเดี๋ยวเขานี้บ่ได้ว่าอืมเดี๋ยวออมพุ่นลาวิรัตว่าซั่นไป
สร้างเลย ไปอยู่งาน
นี่ภูเขาล้วนๆเลยเหรอ ต่างคนต่างรถไป
ออฟโรดครับพี่น้อง ไปคิดสิมาครับ ผู้สร้างครับ อย่าเอารถเตี้ยมาเลยครับ <laughs> รับรองคุณไปต่อมาได้แท้
ได้นั่ง ได้นั่งแล้วรถหลางมาหลางแล้วครับ
คันคุณเอารถเตี้ยมาเนี่ยรถแต่งที่เตี้ยรถโดดต่ำๆใส่แม็กนี่คุณมาบ่ได้ครับ
โทษเอิญรถหลากเลยครับ ไปจอดที่บ้าน
แนะนำเอาเป็นแบบออฟโรดมานะครับ
ไปจอดอยู่หน้าบ้านหมู่หมวกจอดถ่าย มันมาไอ้เหี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวไป ตามไปตลาดพอกมันดีกว่าว่าสัน อะไรของอีกข้างหนึ่งเลยคือมันตึงตังเลย
เอ้า
อ้าวเฮีย
เลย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 
ไปไป
เสร็จแล้วข้าบอกเพื่อนไร <laughs> เลยทางซ้ำ
โอ้ไม่เห็นป่าจ่อๆเนาะต้นยางก็บังเนาะ ออฟโรดอีกแล้วครับ มีโฟร์วิวใส่มัน ฮะ
บ่รู้ว่ะ
บ่มีดอกนี่
จาก เอ้า
จอดได้ยังไป
ไม่มีทางไป ที่ใด ที่จังใด
มันมีห้อยรถใหม่อยู่ ไม่จอดมันเนี่ย โอ้ไม่ทางไปอยู่ แต่ว่ามันน้อย อ๋อเราสวนกันไม่ได้เลยวะ ไม่ บนถนนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ มันไม่ได้จอดก็ อืมยังหรอ
ว่าต้นมักชีดาแดง
ต้นนี้เลยวะ
มักขุดเอาไปอยู่บ้านกันหน้า
เสียวิธีได้
บ่ได้เห็นง่ายๆนี่ต้นมักชีดาแดงนี่
โอ้ มันต้องทงนะครับระเบิดยังสิมี
อืม
เสียบก็แม่นบักซีดาแดงนี่แหละ ต้องฝ่ากินมาดิ บ่ฝ่าบ่ได้เด้หนอนเจาะ ออฟโรดครับวันนี้มัน
เบิ่งรถ ไอ้คิดรถเตี้ยมากเลยครับยาด้วยครับเนี่ย <laughs> ที่เพจบอกมาหันเลยเนี่ย
ที่สุด โอ้ที่ไหนกันสบายแล้วมีโฟร์วิวใส่เนาะ เหยียบซื่อๆ เคลื่อนสี่ล้อ มันก็สั้นอยู่เลย ขึ้นไปแล้วบางงามละมึง เอาเอา เหยียบยางเดียวเลยปะ โอ้ ปัดทูปัดทูปัดทู โอ้
อ้าวไปจอดยังไงนี่ อย่านัดอย่านัด
อย่าไปไม่ได้ไปไปตรงไป ตรงไป รถสีลาย เดี๋ยว
ขวาขวา
มันพลาดกันได้ยัง เบรกเบรก ถอย ถอยถอยถอย โอ้งามอยู่ไป บิดอยู่บ่
วิท
หูอื้อปะนิดนึง ขี่มาง่ายสุดกับมอไซค์นะครับ แต่ว่าอย่าเอาออโต้มาเด้อล่ะครับ มันบิดบ่ไป
ถึงแล้วครับเราถึงที่พักกันแล้วจุดหมายปลายทางของเราภูซางครับพี่น้องครับพี่น้อง เอโด
โอ้โห
บอกเลยว่าสุดครับพี่น้องครับ โอ้โห
สมกับที่ออฟโรดมาไหมครับ
มาครับพี่น้องครับ ถึงแล้วครับภูซางครับ ชมบรรยากาศครับ ชมบรรยากาศ
ขี่ไปทั้งเครื่องไปเลย
อือหือครับ ภูซางครับถึงแล้วครับ
ขี่ไปทั้งเครื่องไปเลย
วู้
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
ฮะ
ขี่ไปทั้งเครื่องดีวะ
ย่างไปดีกว่าเวลาถ่ายรูปไหมก็เอาไว้นี่แหละเนาะ สุดจัดครับสุดจัด เอาละครับหลังจากที่เฮาขึ้นมาแล้วนะครับเพิ่งภูซางนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศ โดย รอบนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ย่างขึ้นไปทางเครื่องครับ ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ โอ้โห จังหวัดหนองบัวลำภูของเราก็มีอะไรให้ดูแบบ สวยๆงามๆเยอะแยะครับ นี่ครับ หาได้ที่ไหนล่ะครับนี่ นี่ครับเรามาถึงสถานีภูซางแล้วนะครับ สถานีภูซางครับ
ปลาปลาพูดได้มาทางไทยที่ดีเชื่อผม
แป๊บหนึ่ง
ถ้าฝนตกเราจะลงยังไงพี่
จะรีบมาเลย
เยอะเลย
ทำหวก
ล้างรถ ล้างรถของคนล้างข้างหลัง
ผมดูไอ้ผมดู มาถ่ายผมดูหัวมาถ่ายดู โฟกัสเองด้วยนะ
ออกด้วยนี่ไหมไม่โฟกัสเองเหรอ
ถ่ายแต่ไอ้ด้วย
ออกไปหยอกอะไรมัน
มันโฟกัสเองบ่
ตามดีแท้
เอาใจเอาไก่ เอามันก็อยู่ในระยะโฟกัสของมันอยู่ไล่ตั้งไล่ตั้ง
บอกเมียก็ได้อยู่ป่าอยู่โขกอยู่เขาอยู่ดงก็ได้
เดี๋ยวมึงดู ไก่พูด ไก่ เดี๋ยวมึง
เป็นยังไงบ้างครับ ภูซาง สุดยอดไหมครับ
อร่อยมากครับบาร์บีคิว <laughs> สวยสวยหนองบัวลำภู
บาร์บีคิวอร่อยมากนะครับ
บ้านเฮามีอย่างที่แบบเจ๋งผมผมผมชอบ
อ่าฮะ
ผมชอบที่แบบว่า มันมีอย่างซ่อนอยู่ใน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 
ที่เรายังไม่ไม่เคยเจอ
ใช่ใช่ที่เรายังไม่เคยเห็น มันมีอีกหลายๆ
ใช่
มุมมองบ้านเราที่แบบว่า
ครับ
ยังไม่ ที่คนเราหลายๆ คนยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้รู้นะครับ แบบว่า พี่น้องหลาย ๆ คนที่ไปทำงาน
อยากจะมา
เออ <laughs> ไปทำงานในเมืองในอะไรนี่แบบอยากกลับมาธรรมชงธรรมชาติก็
อ่าใครอยากจะมาแนะนำหน่อยครับ
บ้านเรามีอะไรสวยๆให้ดู
อยู่อำเภอสุวรรณคูหา
ครับผมหนองบัวลำพู
บ้านโคกนก บ้านโคกนกสาริกา
ครับผม
ถ้าใครจะมาก็
มี ครับผม
ขอให้ เตรียมรถมอเป็นมอมอมอเตอร์ไซค์หรือเป็น
ทางขึ้นทุลักทุเลนิดหน่อย
<laughs> ใช่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ เหมาะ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 สำหรับสายป่า
<laughs> บอก
สายเขียวเขียวแบบเขียวธรรมชาตินะครับ
ใช่ ตรงนี้ก็จะสามารถตั้งแคมป์ได้ด้วย
ได้ได้ได้ครับ
ใช่ครับ
แต่ไม่แนะนำให้มาโหวกเวกโวยวายรบกวน <laughs> เสียงธรรมชาติ
ใช่
อนุรักษ์ไว้จะดีกว่าครับเดี๋ยวป่าบ้านเราหมดแล้วทุก
<laughs> อือฮึ โอ้
มันเริ่มน้อยลงทุกทีแล้ว
ครับ
เริ่มไม่เยอะแล้ว
อืมผมอะ สุดยอดเลยครับ
ฟินฟินมากฟินมาก
ฟินมากครับนี่ ถ้ามีโอกาสครับจะเอาเต็นท์มากางนอนอยู่ตรงนี้ <laughs> สักคืนหนึ่งใช่ไหม
จริงจริงจริง
แล้วเราน่าจะกลับมาอีกอีกสักรอบใช่ไหมครับ
อีกหลายรอบ ผมว่าอีกหลายรอบเลยแหละป๋า
อือฮึ
ไม่ธรรมดา
มันได้เป็นมีหัวใจบ่
มันจะข้ามฟ้ามันจะข้ามพอดี แล้วก็ภาพใช่ไหมป๋า ประมาณนั้นไหมที่ผมคิด คอนเซ็ปต์นั้นใช่ไหม ก็ภาพเลยคือ
อยู่ในห้องที่ว่างเปล่า อยู่ในห้อง ไม่มีดาวอยู่ในห้อง กันอีกยาวก็อยู่ในห้อง มีแต่เสียงเพลงที่มันเลงยาวๆมีแต่แสงไฟที่ยังคงแพรวพราวมีแต่เสียงเพลงที่บรรเลงยาวๆมีแต่เสียงเพลงแต่กูจะเปิดจนเช้า มันเริ่มเหมือนมันความรู้สึกมันงง แต่บอกตรงๆแต่ตอนนี้กูก็ปง แล้วเมื่อคนที่รักมาจากฉันไป ใจทำที่รักมันทำไม่ไหว ในหัวใจมันช้ำมัน เจ็บมันจนไปถึงกระดูกเจ็บเพราะเธอเป็นคนดูถูก Every time, everything that I give away แล้วจะไม่อยากจริงกูไม่เข้าใจ กูอยู่ในห้องคนเดียวอยู่ในห้องไปไม่มาได้ ไม่ได้ Baby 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 แต่ไม่รู้แต่ได้รู้แต่ได้รู้แล้ว
ผมเข้าใจ
ไม่ได้ ก็ไม่ได้ไม่มีคนที่มันรักเธอไม่ได้
ตัวอย่าง
ดูทำไมแล้วว่า ก็เป็นกูเธอไปจอยไปก็เป็นพวกกูนั้นไม่มีแบ่งเช่าเธอจะจะย้ายเธอนั้นรักแต่เธอจะร้ายแต่เธอยังฉันไม่จะไปดิ้นดูจะไม่ได้รู้ดูลองดูลายไปแต่เธอเพียงใดไปแต่เธอก็การอยู่คิดแล้วก็ยังดูลายเธอก็ตายไม่เข้าใจว่าทำไมเธอเปลี่ยนไป ฉันเคยนั่งร้องไห้กับคุมอารมณ์ไม่ถูก แต่ก็จะมารู้ว่าตอนนี้กูยังอยู่ในห้อง ที่ว่างเปล่า อยู่ในห้อง ไม่มีดาวอยู่ในห้อง กันอีกยาวก็อยู่ในห้อง มีแต่เสียงเพลงที่มันเลงยาวๆ
หอตามใคร
แล้วการไหน
เราก็กำลังจะกลับ บ้านเรานะครับ สำหรับวันนี้เรามาเยี่ยมมาเยือน ที่ไหนนะภูซางเขาเรียกผาซาง
ภูซางครับ
อ๋อ
ภูซางครับ
สวยมาก
สถานีภูซาง
สถานีภูซางมันสวยค่อนข้างที่จะสวยมีชมบรรยากาศรอบๆป๋าลองดูฉายดูว่าเผื่อมีคนมากางเต็นท์อะไร
ใช่ใช่ครับมันมัน
ที่นี่
สถานที่นี้มันกางเต็นท์ได้นะครับเนี่ย
ใช่อืม
ทุกที่รอบๆครับ
ได้เสมอครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับ
ไปเราฝากไปด้วยกับธรรมชาติเราปิดรายการเพียงแค่นี้ ก็ อะไรนะ <laughs> เปาอะไรนะ
ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
อ๋อฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยครับวัยรุ่นนะครับให้
ทาง
channel ใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่องนี้อาจจะมีอะไรที่ให้ค้นหาอีกเยอะแยะ อาจจะลอยไปกับพวกเราก็ได้ ลองดูลองดูลองกด subscribe ดูครับโอเค แค่นี้นะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ไปแล้วครับเราเดินทางกลับนะครับ อ่าวัยรุ่นนาไฮ Channel ครับ
ครับได้ได้
ครับผมครับครับ